ผมเอาเหล้ามาฝาก อยากให้พี่เพชรได้กิน ดูหน้าตาอยากกิน เมาแล้วไปเที่ยวกะหรี่
เมาแล้วนิสัยเสียมากเลย เดี๋ยวพอได้เวลาเราก็สั่งทหารของเราปีนขึ้นกำแพงไปแล้วก็บุกค่ายบางระจันให้ได้เข้าใจไหม
ได้เลย
รู้หรือเปล่า เรื่องอะไรเนี่ย
ผมอยู่จัน
เรื่องอะไรนะ
หูจัน
โอ้หูจันเราต้องบุกค่ายหูจันให้ได้
มันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันทอดอะไรว่าร้อน
ๆโรยทรายไปเลย
ต้องเป็นกรวดเป็นทรายแน่ๆ อะไรอะไรตีอะไร อะไรที่มึงทำเนี่ยอะไร
คือแบบมึงเสร็จกูแน่ไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยจะคั่วสายลาดมัน
เอ้ย
โอ้โห มันไม่ใช่บ้ามัน
เราได้เปรียบเพราะเราอยู่ในที่สูง
เราเข้าไปดูก่อน
คอยหลบให้ดีท่านหัวหน้า
ไม่มีอะไรนี่หว่า
มันอาจจะแอบตามป่าก็ได้ลักษณะมองไม่เห็นเดี๋ยวต้องเคลียร์ป่าออกก่อน เราต้องเคลียร์ป่าไว้
หลบไปดิ
มันอาจจะซุ่มอยู่ตามต้นไม้ เฮ้ยลักษณะป่านี่คงจะโดนตัดมากดูดิโล่งเตียนเลย
ไอ้สัตว์เนี่ยเวรกรรมมึงนะไอ้คนคนหนึ่งละและไอ้นี่คน
หัวล้าน
หัวมึงอะบางแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าศึกเฮ้ยมึงดูมั่งข้าศึกมาฟันข้างล่างแล้ว
มันจะฟันเสา เฮ้ยไม่ลงมาพวกเราจะปีนขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยพวกเราปีนขึ้นไป
เอาไปพวกเราปีนเลยเอาปีนเลย
ปีนขึ้นไป
ลาดเลยลาดเลยลาดเลยลาดข้าศึกไปเลย
เทมาแล้วเทมาแล้ว
รอลงก่อนลงก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันจะมากลัวมึงเนี่ยไอ้เวน นี่เหรอ
แดกมาวะ
นี่หรือเม็ดทรายของมึง
ขั้วทราย
ทรายมันของกินได้เอาที่มันน่ากลัวกว่านี้ดีกว่า ให้มันแพ้ไปเลยไอ้คนนี้มันจะมากลัวมึงมันก็เก็บกินสบายอ่ะ เอาไอ้ที่มันกลัว อย่าเทเรามามันไม่กลัว เอาไอ้ที่มันน่ากลัวกว่านี้มันแพ้เราไปเลย
เฮ้ยระวัง โอ้โหดีนะที่เราไม่เข้าไปไม่งั้นโดนทรายอะไรร้อนเราอาจจะตายได้ใช่ไหม
เฮ้ย
อ้าว มึงพูดได้แค่นี้เลย เฮ้ย
บอกก็ไม่เชื่อ เสือกระท่ามาที่หัวกูไม่เล่นแล้ว
ผมเอาแค่หลอกมาฝาก เอา
โอ้โหฮึกเหิมมากเลยแค่หลอดฮึกเหิมมาก
เฮ้ยเพลง
ผมเอาเหล้ามาฝาก อยากให้พี่เพชรได้กิน ดูหน้าตาอยากกิน เมาแล้วไปเที่ยวกะหรี่
โอ้เมาแล้วนิสัยเสีย เมาแล้วนิสัยเสียมากเลย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงกูยอมตาย
เอากะหรี่ปั๊บมาฝากดีกว่า
ผมเอาใบกระท่อมมาฝาก อยากให้พี่เพชรได้กิน กระท่อมเขียวเหมือนพระอินทร์ กินแล้วจะแข็งแรง ผมเอากระท่อมมาฝาก อยากให้พี่เพชรแก้มแดง กระท่อมของเราก้านแดง มีแรงแล้วไปเที่ยวกะหรี่
ไอ้เหี้ยกูอายเขาเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย